ยังมีน้องๆอีก ระดับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แถวๆเนี้ยนะครับที่ได้คะแนนอยู่ในช่วงของ ศูนย์ถึงหก ศูนย์ถึงห้าสิบ คะแนนนะครับ ซึ่งนะพี่มองว่านะภาพรวมนะพี่คิดเอาเองนะพี่บอกก่อนนะพี่คิดเอาเองนะครับว่า น้องๆที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับศูนย์ถึงห้าสิบคะแนนนะน้องก็คงอยากจะอยากจะเล่น คะแนนระดับท็อปนะครับแปดสิบ เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พี่ก็มั่นใจว่าทุกคนเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าเราแข่งขันกันเนาะ มันจะบอกว่าเฮ้ยเอาแค่นี้พอแค่นี้พอพี่ว่ามันก็คงไม่ใช่หรอกนะ อ่านะครับทุกคนก็อยากจะสุดนะแค่ไหนก็แค่นั้นนะอะไรเงี้ยนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็ติดปัญหาอะไรบางอย่างนะเรามาคุยตรงนี้ก่อนครับแสดงว่ามันต้องติดปัญหาบางอย่างที่ทำให้น้องเนี่ย ไปไม่ถึงจุดนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับตรงนี้นะครับเมื่อวานพี่ตุ๊กพูดไปแล้วในเวอร์ชันหนึ่งนะ พี่มาพูดให้ฟังอีกเวอร์ชันหนึ่ง นะครับทีนี้นะครับ ในข้อมูลในเชิง ที่พี่ตุ๊กอยากจะทำให้ดูเนี่ยนะครับมันก็คือการที่ หลายคนเนี่ยไม่รู้นะครับว่านะครับวิธี การทำโจทย์เนี่ยนะครับมันมีได้หลากหลายวิธีเนาะแล้วก็ มันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมันอยู่ที่ว่าใคร ได้คำตอบนะในเวลาจำกัดคนนั้นก็ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับพี่อยากให้ทุกคนที่ติดตามพี่ตุ๊กเนี่ยมองนิยามของการสอบแข่งขันเนี่ย สมัยนะครับว่ามันเป็นเกมอย่างหนึ่งเนาะและเกมเนี่ยทุกคนก็ต้องการชนะนะครับมันเหมือนแข่งฟุตบอลเนี่ย ยังไงก็ต้องเอาเอาคนที่ชนะถูกต้องไหมนะครับทุกคนต้องการชนะอยู่แล้วนะครับทีนี้ในเกมนี้เนี่ยนะครับถ้าเรามองดีๆแล้วเนี่ย เราดูผู้เล่นแล้วเนี่ยนะครับผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วิธีการเดียวกัน นะครับเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับแล้ววิธีการเนี่ยมันล็อกเวลา วิธีการหนึ่งเนี่ยมันล็อกเวลานะครับเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพี่ตุ๊กมีโอกาสคุยกับน้องๆนะครับอ่า เป็นรายบุคคลนะสมมตินะครับนะพี่จะรู้แล้วว่าถ้าคุยกันว่าน้องคิดยังไงหลายคนคิดวิธีนี้พี่วิธีนี้วิธีนี้ พี่ฟังวิธีพี่ก็รู้เลยว่ามันใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับทีนี้มันขึ้นอยู่กับมันเป็นปัจเจกบุคคลเนาะมันขึ้นอยู่กับว่า น้องทำมากหรือทำน้อยอีกด้วยนะครับนะซึ่งมันดูกันออกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นกลุ่มน้องๆที่พี่ตุ๊กมักจะใช้นิยามว่าเป็นเด็กเรียนเนี่ย แล้วทำมาเยอะเนี่ยนะครับจริงๆพี่เคยสัมผัสน้องๆกลุ่มนี้มา ก็ก็ไม่น้อยแหละนะครับเพราะฉะนั้นพี่จะรู้นะครับถึงแม้ว่าบางคนเนี่ยอยู่โรงเรียน ที่มีชื่อเสียงนะพี่พูดงี้แล้วกันนะครับแต่พี่ดูทรงแล้วเนี่ยนะครับ มันน่าเสียดายพี่พูดงี้เลยบางคนเนี่ยนะดูทรงแล้วเนี่ยแบบเป็นเด็กเรียนจัดเลยเนี่ยแต่ว่าน้องก็ยังใช้วิธีที่มันยาวๆแล้วพยายามจะเร่งให้มันเร็วเดี๋ยวพี่พูดงี้แล้วกันนะพี่ไม่เอ่ยชื่อโรงเรียนใดๆนะครับ นั่นแหละคือข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะ พอวิธีมันยาวและน้องโดนลงโปรแกรมมาแบบนั้นเนี่ยนะครับ มันใช้เวลานานนะครับแล้วแทนที่แบบว่าจะขึ้นไประดับนั้นได้เนี่ยนะครับ มันกลายเป็นว่ามันโดนล็อกด้วยด้วยวิธีการ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะลองมาทำนะวิธีให้น้องดูด้วยแล้วกันนะครับนะในในที่นี้นะครับพี่เฉลยไปแล้วนะครับ วิธีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกวิธีนะครับนี่วิธีนี้พี่จะบอกให้ฟังก่อนว่านะครับ อ่าหลายคนจะงงกับมันนะเดี๋ยวมาคุยกันเล่นๆก่อนแล้วกันเนาะนะเดี๋ยวจะเครียดกันไปนะครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่ามันเป็นการถอดนิยาม ของค่าสมบูรณ์นะครับในการถอดนิยามของค่าสมบูรณ์เนี่ยนะครับ หลายคน ก็นะครับ อ่ะพี่พูดถึงก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็พยายามที่จะจัดรูปให้มัน คือจริงพี่ตุ๊กบอกก่อนนะมันมีความหลากหลายมากมายนะครับ แต่แต่ถ้าพี่จะพูดให้ละเอียดยิบเลยเนี่ยนะครับมันมันจะเยอะนะครับ พี่ก็เอาพอสมควรแล้วกันนะครับ ในที่นี้พี่ตุ๊กก็แนะนำแล้วกันนะครับ ให้น้องแบ่งเวลาเป็น absolute ยาวน้องก็แบ่งเป็น absolute สั้นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะ <laughs> ตัดครึ่งท่อนนะครับ แล้วปล่อยให้เลขตัวเลขเพียวๆนะครับข้างล่างเนี่ยนะครับ หลุดเป็นอิสระซะนะครับ เพราะฉะนั้น เวลาเอา absolute ต่อให้มันเป็นลบต่อให้ข้างล่างเนี่ยมันเป็นลบสามเนี่ยนะครับ เวลาครอบ absolute แล้วเนี่ยมันจะเป็นสามนั่นเอง งั้นบรรทัดต่อไปเนี่ยน้องเอาแค่นี้ก่อนนะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะพี่เอาแค่นี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นนะครับน้องค่อยๆดูตามไปแล้วกันนะครับ คือ คืออันเนี้ยมันเป็นวิธีที่ที่ทุกคนก็พยายามจะทำอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ในในห้องเรียนปกตินะ น้องย้ายนี่ขึ้นมาคูณนะครับ ก็กลายเป็นหก นะครับ เพราะนั้นนะถือว่าจะมาใช้วิธีอีกวิธีหนึ่งที่เรียกว่าการใช้นิยามนะครับ นิยามเนี่ย ก็คือนะครับหลายคนเนี่ยจะบอกว่าแบ่งเป็นสองอย่างพี่มากกว่าเท่ากับศูนย์อันหนึ่งหรือน้อยกว่าศูนย์อันหนึ่ง แต่พี่อยากจะให้แบ่งเป็นสามนะครับคือเท่ากับศูนย์อันหนึ่งมากกว่าศูนย์อันหนึ่งน้อยกว่าศูนย์อันหนึ่ง นะครับแบ่งเป็นสามนะนะครับ อันดับแรกคือให้มันเป็นศูนย์ อันดับที่สองคือให้มันมากกว่าศูนย์หรือเป็นจำนวนบวกครับและอันดับที่สามคือให้มันน้อยกว่าศูนย์หรือเป็นจำนวนลบ มันจะได้ไม่งงนะครับง่ายๆเลยในกับการทำพวกนี้นะครับ เพราะว่ายังไงเนี่ยนะครับค่าทุกอันเนี่ยพี่บอกก่อนว่านะครับ มันจะเป็นคณิตมันจะเป็นฟิสิกส์หรือมันจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นจำนวนเนี่ยนะครับ มันหนีไม่พ้นอยู่แค่สามอย่างคือศูนย์เนี่ยจะต้องอยู่ตรงกลาง และจำนวนบวกเนี่ยจะต้องอยู่ตรงนี้ นะครับจำนวนลบก็จะต้องอยู่ตรงนี้ นะจริงๆแล้วมันจะเป็นรูทจะเป็นอะไรก็ตามนะครับ อย่างเช่นพี่ตุ๊กยกตัวอย่างเช่นให้ฟังนะครับ ว่าเช่นเป็น น้องใส่สเกลนิดนึงอย่างเงี้ยนะครับพี่ใส่ให้ดูแล้วกันนะ จริงๆเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันกลับเป็นเรื่องตลก เพราะว่า ไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็ตามเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นเส้นเนี้ย เป็นเส้นที่ใหญ่ที่สุดนะครับอยู่เส้นเดียวเลยนะครับจริงน้องกำเส้นนี้เป็นเส้นเดียวเนี่ยน้องก็ประสบความสำเร็จแล้วนะอย่างสูงและงดงามด้วยนะ อ่า พี่ตุ๊กมาพูดสดๆให้พี่อาจจะโม้บ้างนะเดี๋ยวหลายคนบอกว่าให้พี่เข้าเรื่องสักทีอะไรเงี้ยนะพี่ต้องมีติดโม้บ้างนะครับโอเคไหมนะครับมันเหมือนมาคุยกันเนาะนะครับนะใครที่แบบว่านะรู้สึกว่านานไปเนาะก็ไป ไปดูพี่ตุ๊กตัดเป็นคลิปแล้วกัน ทีนี้นะมันจะมีอยู่แค่นี้นะครับมันจะเป็นโซนที่เป็นศูนย์นะครับโซนที่เป็นบวกและโซนที่เป็นลบนะมันจะเหมือนกันทุกอันนะครับ ทีนี้พี่อยากให้แบ่งเป็นสามนะครับอย่างเช่นถ้าพี่ตุ๊กยกตัวอย่างขึ้นมาอันหนึ่งเช่นเป็นบอกว่าเป็นรูทสองเนี่ย อ่าน้องว่ารูทสองเนี่ยมันอยู่ตรงไหน นะครับรูทสองเนี่ยโดยประมาณเนี่ยมันก็คือ หนึ่งจุดสี่ เนี่ยมันก็จะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับงั้นรูทสองมันก็จะอยู่แถวๆเนี้ย สรุปไม่ว่ามันจะเป็นอะไรเนี่ยมันก็ถูกยัดเข้าไปในเส้นจำนวนอยู่ดีนะครับโอเคไหมพอเรามองแค่นี้ปุ๊บนะโอ้โหมันก็กลายเป็นเรื่องตลกไปในทันที มันก็เหมือนกับเราถูกชี้นำให้ไปทำอะไรก็ตามแต่ที่มันดูยุ่งยาก ซับซ้อนนะครับแล้วก็พยายามจะทำแบบนั้นนะครับแล้วมันก็ใช้เวลานานแล้วก็ไม่ทันเวลาแล้วก็จบด้วยการได้คะแนนไม่เป็นที่น่าพอใจนะมันมันจบอยู่แค่นั้นนะครับพี่มองได้ว่าวัฏจักรเนี้ยนะครับถ้าใครก็ตามเนี่ยที่มองออกนะก็จะหลุดพ้นไปเลย อ่านี่พี่มาพูดนอกเรื่องนิดนึงนะศูนย์นะพี่เขียนเป็นไทยเลยแล้วกันนะครับตอนแรกพี่ให้มันเป็นศูนย์เลยเนี่ยนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อ่าน้องก็ลองดูเลยนะครับว่าถ้ามันเป็นศูนย์ นะครับนะพี่ก็บอกว่าเนี่ยนะ สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะลบสี่เนี่ยนะครับมันเป็นศูนย์เนี่ย เขียนเป็นอันนี้นิดนึงแล้วกันนะ อันนี้ขอยืดนิดนึงนะครับยืดนิดนึงนะครับเดี๋ยวทุกคนดูจะได้ตามทันนะครับถ้าเป็นศูนย์ปุ๊บเนี่ยนะครับพี่ก็ใส่เลยนะก็เป็นศูนย์นะ ถูกไหมก็คือ absolute ศูนย์เนี่ยนะ โอเคนะครับมากกว่าหรือเท่ากับนะครับทีนี้นะครับน้องก็ลองดูสินะครับถ้าก้อนนั้นเป็นศูนย์เนี่ยน้องว่า x มันต้องเป็นอะไรอะนะครับมันแปลว่าก้อนเนี้ยนะครับมันต้องเป็นสี่ใช่ไหมล่ะ อีกเหตุผลหนึ่งนะพี่อยากจะบอกให้น้องดูง่ายๆนะครับ น้องโดนหลอก บางอย่างน้องคิดในใจได้เลยนะครับ ทุกคนนะพี่ขอย้ำว่าทุกคนนะครับคิดในใจได้เลยนะครับอย่าไปแบบว่า ไปคิดว่าโอ้อันนี้มันเกินกว่าที่ฉันจะจะทำได้แล้ว ทุกคนถูกลงโปรแกรมให้ให้มองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องยาก มาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับ ลองใหม่อีกครั้งนะครับทุกคนลองดูตามพี่ตุ๊กนะครับ น้องก็มองออกอยู่ดีน้องทึบไปเลยน้องมองไม่เห็นเลยมันเป็นก้อนก้อนหนึ่งอะลบกับสี่แล้วเป็นศูนย์น่ะมันจะเป็นอะไรไปได้ยังไง พี่ทึบไปก็ได้ ทึบไปก็ได้นะครับ พี่ทึบไปเลยก็ได้อะ ก้อนอะไรก็ไม่รู้อะนะครับลบกับสี่แล้วออกมาเป็นศูนย์น่ะมันแปลว่าก้อนนั้นก็ต้องเป็นสี่ ก็แค่นั้นเองนะครับน้องทันไหมนะครับอ่านะครับ อ่านะครับเพราะนั่นแปลว่านะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองก็ต้องเป็นสี่นะครับน้องคิดต่อไปงั้นแปลว่า x กำลังสองต้องเป็นอะไรอ่ะนะเรามาคิดเรื่องนึงก่อนนะพี่ขอยืดยืดคุยกับทุกคนไปด้วยนะครับ โอเคไหมพี่จะไม่ไม่อิงระบบหรือว่าอะไรมากนะนะครับงั้นแปลว่า x กำลังสองต้องเป็นสอง ก็แค่นั้นเองนะครับ x กำลังสองต้องเป็นสอง ใช่ไหมล่ะพี่มาใส่ฝั่งเนี้ยนะครับแค่นั้นเอง นะครับน้องคิดไงก็ได้พี่จะบอกว่าน้องจะคิดยังไงก็ได้นะครับนะอย่าไปติด ติดกับแบบแบบรูปแบบ เกินไปนะน้องปล่อยให้มันแบบไหลไปเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องไป เน้นใช้ความคิดคือเรื่องนี้มันเน้นใช้ความคิดพอใช้ความคิดและเอาไปแทง มันจะจบหมดนะนะครับที่พี่พี่พยายามจะบอกน้องๆว่านะครับถ้าน้องสามารถใช้ความคิดเราเลขเข้าไปแทงได้เนี่ยมันจะจบหมดเลยโดยที่น้องไม่ต้องไปพยายามแบบไปทำโจทย์ให้เยอะๆมันจะหลีกหนีความขี้เกียจได้ คือมันไม่ต้องขยันนะ <laughs> จริงๆนะครับพี่จะบอกงั้นนะครับแต่คนที่ขยันเนี่ยก็คือพยายามจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ copy รูปแบบที่เป็นไปได้ทั้งหมดที่เขาจะออกสอบนั่นเองอะแต่มันจะเหนื่อยนะถ้าใครชอบก็ไม่ว่ากันนะครับ นะเพราะฉะนั้นน้องลองดูดิมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วตรงนี้นะครับ x กำลังสองมันเป็นสี่ โทษที x กำลังสองเป็นสองถูกไหม x กำลังสองเป็นสองนะครับเนี่ยลองดูตรงนี้นะ x กำลังสองเป็นสอง สองคูณสองได้สี่ สี่ลบสี่เป็นศูนย์ เนี่ยตัวนี้ออกเป็นศูนย์นะครับ x กำลังสองก็คือเป็นสองนั่นเองถูกต้องไหมนะครับ สองคูณกับหกได้เป็นสิบสองเนี่ยศูนย์จะมากกว่าสิบสองเนี่ยมันก็เป็นไปไม่ได้แล้วนะ อ่ามันก็ไม่จริงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่เป็นศูนย์ ก็ไม่มีแล้ว absolute นะหรือค่าสมบูรณ์ในกรณีที่เป็นศูนย์ก็ไม่มีแล้วน้องก็ออกไปได้เลยไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วนะครับ มันก็จะเหลือแค่สองอย่างก็คือมากกว่าศูนย์ก็คือเป็นจำนวนบวกกับน้อยกว่าศูนย์ก็คือเป็นจำนวนลบ เอาง่ายๆแบบนี้นะครับแค่นั้นเองนะครับมันมีแค่สามอย่างฟังอีกครั้งหนึ่งคือเป็นศูนย์คืออยู่ตรงกลาง สองคือเป็นจำนวนจำนวนบวกนะครับแล้วก็สามเป็นจำนวนลบแค่นั้นเองนะครับ เนี่ยมันเริ่มมาจากเรื่องง่ายๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ทุกคนคิดในใจได้โดยที่พอลืมรูปแบบไปแล้วเนี่ยก็ไม่สำคัญเลยยิ่งลืมก็ยิ่งดีพี่พี่ทุกเคยบอกแล้วนะครับยิ่งน้องลืมรูปแบบหรือ pattern ที่ท่องมายิ่งลืมก็ยิ่งดีดิยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ นะครับพี่มองว่ามันเป็นเรื่องตลกและเรื่องสนุกนะครับโอเคไหมเพราะนั้นไม่ไปท่องอะไรเยอะแยะหรอกนะครับยิ่งลืมก็ยิ่งดีทุกเรื่องเลยนะครับยิ่งลืมหมดเลยก็ยิ่งดีใหญ่นะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวน้องจะบอกว่าทำไมพี่พูดอย่างนั้น พี่แล้วถ้าเป็นวงกลมวงรีพาราโบลาไฮเปอร์โบลานะเดี๋ยวค่อยทำให้ดูทีหลังนะมันจะมีอีกหลายเรื่องอ่ะที่หลายคนคิดไม่ถึงพี่พูดอย่างนี้แล้วกัน มันจะมีหลายเรื่องที่หลายคนคิดไม่ถึงนะครับว่ามันไม่ต้องใช้ความรู้ก็ได้นะครับ ใช่ไหม อ่ะดูต่อนะครับงั้นนะครับกรณีที่เป็นศูนย์พี่ก็ออกเลยนะทุกคนก็พี่ก็มาเริ่มใหม่ อ่านะครับพี่ก็มาเริ่มนิดนึงนะครับ อ่าวันนี้อาจจะต้องแบบขยันเขียนนิดนึงนะครับ อ่าพี่อาจจะไม่ได้เขียนเป็นรูปแบบอ่าให้น้องๆเห็นอะไรมากนั้นนะครับก็ ทีนี้นะครับทุกคนก็ เริ่มต่อนะครับทีนี้ไอ้กรณีที่ไส้ในเนี่ยนะครับมันเป็นศูนย์เนี่ยไม่มีแล้ว น้องก็มาเปลี่ยนว่ามันเป็นบวกแทนนะครับถ้าก้อนเนี้ยสีเหลืองเนี่ยมันเป็นจำนวนบวก นะนะครับมันเป็นจำนวนบวกเนี่ยนะครับมันก็หมายความว่านะครับถ้าน้องจะตีความอะนะครับ จำนวนบวกเนี่ยนะครับน้องก็ดึงดึงค่าสมบูรณ์ตรงนี้ออกได้เลยนะ อ่ามันก็จะกลายเป็นตัวนี้เลยนะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบสี่ แต่หลายคนเนี่ยก็ยึดติดกับแพทเทิร์นว่า ถ้าเป็นบวกเนี่ยหลายคนก็มาทดเนี่ยพี่ทำให้ดูแล้วกัน คำว่าเป็นบวกเนี่ยนะครับหลายคนก็มาตีเป็นสมการแล้วว่านะครับ สอง เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ยลบสี่เนี่ยต้องมากกว่าศูนย์นะ เอาไว้เป็นสมการที่หนึ่งก่อนนะ อะไรเงี้ยนะครับนะก็ไม่ว่ากันนะครับทีนี้อ่ะพี่พักไว้ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะครับ หรือพูดง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็คือเวลาที่เราพิจารณาว่ามันเป็นจำนวนบวกเนี่ยน้องก็ดึง absolute หรือค่าสมบูรณ์ออกได้เลยนะครับ ก็แค่นั้นเองนะครับงั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็น หก เอ็กซ์ กำลังสอง โอเคไหมคือเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ยเราต้องคิดตามด้วยว่าเฮ้ยทำไปเพื่ออะไรหรือว่าอะไรยังไงนะครับแค่นั้นเองนะครับ โอเคไหมนะครับทีนี้เราดูต่อนะครับน้องก็แก้สมการธรรมดานะครับน้องก็ย้ายอันนี้นะครับมาข้างนี้ นะครับย้ายมาข้างนี้นะครับทีนี้ย้ายมาเนี่ยพี่ขอลบเลยนะเพราะจากก้อนนั้นที่เป็นบวกย้ายมาก็เป็นลบนะครับก็เป็นลบหกนะครับ งั้นนะครับพี่ขอมาเขียนนี้เลยแล้วกันนะลบหก นะครับ x แล้วน้องก็รวมก้อนนี้นะครับเข้าด้วยกันเนาะ นะครับ x กำลังสองลบสี่นะครับผู้เขียนครับมากกว่าเท่ากับศูนย์นะทีนี้มาถึงจังหวะนี้นะครับนะทุกคนก็ลองดูนะครับ พอถึงจังหวะนี้นะครับหลายคนก็บอกว่าพี่เอาลบหนึ่งคูณตลอดไหมนะครับเพื่อให้เป็นจำนวนบวกก่อนนะครับ อ่าหรือน้องบอกอาจจะบอกว่าพี่หารด้วยลบสี่ตลอดก็ได้เหมือนกันนะครับอ่าเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ อ่านะครับ ทีนี้นะครับน้องบอกว่านะครับถ้าเกิดว่ามีการหารด้วยลบสี่ตลอดทั้งสองข้าง ดูนะนะเดี๋ยวพี่จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับพี่จะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ เดี๋ยวพี่จะมีแบบนึงให้ดูนะครับถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะครับน้องหารตลอดด้วยลบสี่เนี่ยเครื่องหมายของน้องจะต้องเปลี่ยนเป็นตรงข้ามทันทีนะไม่งั้นมันจะผิดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้นะครับพี่ก็เปลี่ยนเครื่องหมายไว้ก่อนเลยนะครับศูนย์หารอะไรก็ได้ศูนย์นะครับตรงนี้น้องก็ตัดกันหนึ่งอันนะครับก็กลายเป็น x กำลังสองนะครับลบสี่หารตัวนี้นะครับลบหารลบเป็นบวกนะครับบวกได้หนึ่ง ทีนี้นะครับพี่ตั้งข้อสังเกตว่านะครับน้องสังเกตดีๆนะครับ ถ้าเกิดว่าจากตรงนั้นนะครับน้องดูให้ดีนะครับพี่เขียนใหม่ทีนะนะครับมันจะมีอยู่อันหนึ่งที่มันไม่มีโอกาสจะผิดเลยนะครับก็คือน้องย้ายข้างไปนะครับน้องก็ย้ายอันเนี้ยนะครับไปไว้อีกข้างหนึ่งทั้งคู่เลยนะครับ อ่ะลองดูนะครับมันก็จะเป็นเครื่องหมายเหมือนเดิมไม่มีอะไรเลยครับก็ ก็จบเลยนะครับก็จะกลายเป็นจากลบถ้าย้ายมาข้างนี้มันจะเป็นบวก โอเคไหม โอเคไหม อ่านะครับทุกคนลองดูเลยครับแล้วพี่ก็หมุนหนึ่งร้อยแปดสิบองศา โอเคนะน้องจะเห็นว่านะครับ ไอ้ด้านที่มัน ที่มันอ่าเป็นศูนย์เนี่ยนะครับตัวนี้มันอ้าปากใช่ป่ะ น้องดูแค่นี้ก็ได้นะครับว่ามันอ้าปากใส่ศูนย์นะครับพี่หมุนกลับมานะ โอเคไหมทุกคนดูนะเนี่ยครับก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับถ้าน้อง อ่าพี่เอาศูนย์ไว้ข้างนี้นะแล้วมันต้องอ้าปากใส่ศูนย์นะครับ พี่พูดอย่างนี้เลยนะอ่าสี่ x กำลังสองนะครับบวกด้วยสี่ เนี่ยครับคำถามก็คือมันเหมือนกันไหมนะครับ อ่าพี่เปรียบเทียบให้น้องดูนะ เหมือนกันไหมนะครับแล้วน้องก็หารด้วยสี่ตลอดนะน้องเห็นว่ามันเหมือนกันนั่นแหละนะครับพี่หารหารตลอดด้วยสี่นะครับ นะมันก็จะเหมือนกันเลยนะครับ อ่ามันอยู่ที่ว่ามุมมองของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับมันมันทำได้หลากหลายมากนะครับ อ่าอยากให้ทุกคนเนี่ยมองในทุกๆมิตินะครับแล้วแล้วจะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับบางทีเนี่ยกติกาบางอย่างเนี่ยมันมันคือเรื่องง่ายๆเลยที่ที่เราไม่จำเป็นต้องไปไปทำแบบนั้นตลอดก็ได้นะครับ โอเคน้องหารทิ้งด้วยสี่ตลอดก็จบแล้วนะครับมันก็ไม่ต้องไปอะไร โอเคไหมมันจะเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับมันจะเป็น x นะครับกำลังสองนะครับบวกด้วยหนึ่งนะพี่หารสี่ทิ้งเลยนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมันซึ่งมันจะเท่ากันทุกประการ โอเคไหมนะทุกคนเนี่ยทำมายืดยาวให้น้องดูอะไรบางอย่างนะครับแต่ทีนี้ พอมาถึงตรงนี้นะครับเรามาดูกันต่อนะครับว่า x กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ยแล้วน้อยกว่าเท่ากับศูนย์เนี่ย ตรงนี้แหละที่หลายคนมีปัญหาพี่จะลองแยกไปสองเล็บก่อนนะครับเพราะหลายคนนะจะรู้แล้วว่าพี่ ให้ปกติถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบตรงนี้นะครับตรงนี้ถ้าเป็นเครื่องหมายลบเนี่ยมันจะเป็นผลต่างกำลังสองได้แต่คราวนี้มันเป็นเครื่องหมายบวกแต่หลายคนก็พยายามจะแยกไปสองเล็บนะเราลองมาพยายามทำแบบนั้นดูก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ถ้าใครรู้แล้วเนี่ยก็ก็ผ่านไปได้เลยนะแต่แต่พี่ว่าหลายคนก็ยังไม่รู้เรื่องนี้นะ มันจะต้องมีหลายคนนะ คือแต่ละคนนะพื้นฐานไม่ได้มาเท่ากันนะครับบางคนก็ไม่รู้ตรงนั้นบางคนก็รู้ตรงนี้ไม่รู้ตรงนั้น มันผสมกันนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นปัจเจกบุคคลนะใครที่รู้แล้วเนี่ยคงไม่ใช่ปัญหานะครับ น้องดูให้ดีนะครับในการที่น้องจะพยายามจะแยก เป็นสองเล็บเนี่ยน้องจะแยกไม่ได้และหลายคนหนักไปกว่านั้นอีกนะครับก็มาตั้งสูตรเป็นลบ b เลยนะครับ นะครับนะหลายคนมาบอกว่าพี่เนี่ย ax กำลังสองนะครับบวกด้วย bx นะครับบวก c โอเคไหมครับแล้วก็มาใช้เป็น x นะครับเท่ากับลบ b นะครับ อย่างเงี้ยนะครับบวกลบนะครับ square root นะครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี นะครับส่วนด้วย สอง เอ นะครับ ซึ่งมัน เขาเรียกว่าอะไรอะนะครับ โอเคไหมซึ่งเอาจริงแล้วมันแยกเป็นสองเล็บไม่ได้น้องลองดูก็ได้นะครับว่ามันแยกไม่ได้นะครับ โอเคไหมทุกคนนะครับ นะพี่ขอลบออกก่อนแล้วกันนะครับ ทีนี้นะครับอยากให้ทุกคนดูให้ดีนะครับว่ามันจะมีแบบนี้ผสมอยู่นะครับ ก็คือนะครับมันแยกเป็นสองเล็บไม่ได้นั่นเองนะครับนี่เวลาแยกเป็นสองเล็บไม่ได้เนี่ยน้องก็นึกถึงอันนี้กันแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของเรื่องก็คือน้องดูให้ดี x กำลังสองเนี่ยค่าที่น้อยที่สุดของมันนะครับ อะไรก็ตามยกกำลังสองอะไรก็ตามเนี่ยที่ยกกำลังสองในค่าน้อยสุดมันคือศูนย์เพราะถ้ามันเป็นจำนวนบวกยกกำลังสองก็ได้จำนวนบวกเป็นจำนวนลบยกกำลังสองก็ได้เป็นจำนวนบวกอยู่ดี งั้นค่าที่น้อยสุดของมันก็คือศูนย์นั่นเอง โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอันนี้น้อยสุดของมันก็คือศูนย์ นะครับบวกด้วยหนึ่งนะครับ เนี่ยน้องจะเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับศูนย์จะมามากกว่าหนึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับงั้นกรณีนี้เนี่ยไม่เกิดขึ้น มันไม่เกิดขึ้นนะครับพี่เขียนเป็นไทยแล้วกันนะมันไม่เกิดขึ้น นั่นก็หมายความว่านะครับหรือถ้าตีเป็นภาษาคณิตศาสตร์เขาบอกว่ามันเป็นเซตว่าง มันเป็นเซตว่างมันหาคำตอบไม่ได้นะครับ อ่ะพี่อธิบายเป็นภาษาคณิตศาสตร์ก่อนแล้วกันถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยนะครับน้องบอกว่ามันหาคำตอบไม่ได้มันเป็นเซตว่าง ทีนี้นะครับเงื่อนไขที่น้องถอดแอปสูตรออกไปเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย เงื่อนไขของน้องเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับพี่พี่ทำเป็นภาษาคณิตศาสตร์ ให้น้องดูแล้วกันนะเพื่อจะได้น้องเห็นภาพว่าจริงๆที่น้องพยายามจะทำอะไรกันเยอะๆเนี่ย มันคืออะไรนะครับก็คือตรงนี้หลายคนก็บอกว่าพี่เอาสองหารตลอดตัวนี้ก่อนนะพี่ขอนะครับเอาสองหารตลอดตัวนี้ก่อนนะครับมันก็จะกลายเป็น อ่าเอาสองหารนะเอาสองหารนะต้องหารฝั่งนี้ด้วยนะครับมันก็จะเป็นศูนย์นะครับอันนี้ก็กลายเป็น x กำลังสองนะครับลบด้วยสองอย่างนี้ใช่ไหมนะครับแล้วน้องก็บอกว่าพี่อันนี้เป็นผลต่างกำลังสองหรือไม่นะครับก็ใช่นะครับก็ทำอย่างนี้ นะมันก็กลายเป็น x นะครับลบรูทสองคือหลายคนพี่จะบอกว่าอย่างนี้นะครับน้องเขียนไปโดยอัตโนมัติโดยที่น้องไม่รู้เลยว่าน้องไม่จำเป็นต้องไปทำอย่างนี้เลย แล้วหลายคนเนี่ยไปจนสุดขั้นตอนนะครับก็ไปเขียนเส้นจำนวนด้วยนะครับนะซึ่งเมื่อวานนี้มีน้องคนหนึ่งถามพี่ตุ๊กมาว่า พี่คะไอ้เส้นจำนวนทำไมต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหมเดี๋ยวพี่มีเวลาว่างๆพี่พี่ทำให้ดูแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะครับ อ่านะครับตรงนี้นะครับพี่มองแบบรวบรัดก่อนแล้วกันนะให้น้องคิดแบบรวบรัดก่อนแล้วกันนะครับน้องทำให้แต่ละวงเล็บเป็นศูนย์ก่อนนะครับ อ่านะครับถ้าวงเล็บแรกเป็นศูนย์เนี่ย x จะต้องเป็นรูทสอง ถ้าวงเล็บที่สองเป็นศูนย์เนี่ย x ต้องเป็นลบรูทสองน้องเอาตัวนี้มาลงเส้นจำนวนก่อนนะก็เป็นลบรูทสองกับรูทสอง นะครับมากกว่าเนี่ยจะตอบช่องที่เป็นริมสุดนะครับก็ใส่ลูกศรไปนะครับถ้าริมสุดเนี่ยมันจะเป็นลูกศรยาวเอาแค่นี้ก่อนนะ เอาละครับแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรแล้วนะครับเพราะเหตุผลก็คือนะครับ เดี๋ยวน้องจะต้องเอาอันนี้นะครับเนี่ยที่พี่ตุ๊กแรงเงาเนี่ยคำตอบเนี่ยนะครับพี่ขอใส่เป็นสัญลักษณ์ก่อนนะ เวลาใส่เป็นสัญลักษณ์เนี่ยนะครับน้องก็เขียนอย่างนี้นะครับตรงนี้มันกลมๆใช่ไหม กลมๆคือวงเล็บนะครับรูทสองนะครับยาวนะครับลูกศรยาวนะครับยาวคือไปถึงอนันต์นะครับปึ๊บนะครับส่วนตัวนี้กลมๆนะครับคือวงเล็บเนาะ ลบนะครับรูทสองนะครับและอันนี้ลูกศรยาวนะครับไปทางซ้ายมือนะครับคือลบ ลบตี้นะครับแล้วสองอันเนี้ยเอาทั้งคู่เอาทั้งคู่คือใส่เป็นยูเนียน คือเป็นตัว U นะครับเรื่องของเรื่องมันมีอยู่แค่นี้ทีนี้เรื่องของเรื่องต่อไปก็คือนะครับพอน้องได้ออกมาเป็นช่วงแบบนี้แล้วเนี่ย น้องจะต้องเอาไปทำสิ่งที่เรียกว่า intersect นะครับก็คือเงื่อนไขนี้มันจะเกิดขึ้น นะครับ จากการที่พอน้องตั้งเงื่อนไขนี้น้องดึง absolute ออกน้องเอาค่าสมบูรณ์ออกปุ๊บเนี่ยนะครับปรากฏว่ามันไม่ไม่เป็นจริงพอไม่เป็นจริงเนี่ยมันเป็นเซตว่าง ทีนี้น้องเอาสองเงื่อนไขเนี่ยมาเขาเรียกว่า intersect กันนะเซตว่างเซตว่างเนี่ย intersect กับอะไรก็ได้เซตว่างนะครับเนี่ยเขาตีภาษาคณิตศาสตร์ให้งงแบบนี้ นะครับ โอเคไหมนะครับน้องๆก็ไปกดดูคุณสมบัติของเซตนิดหนึ่งก็ได้นะครับนะเป็นการทบทวนนะครับเซตว่าง intersect กับเซตอะไรก็ได้เซตว่างนะครับเพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านนี่คือมันไม่มีคำตอบ ในกรณีแบบนี้นั่นเองทุกคนมาต่อนะครับพี่ตุ๊กก็ไปจัดต่อนะครับทีนี้นะครับทุกคนก็ลองดูนะครับพี่จะให้สิ่งที่อยู่ในอันนี้นะครับเป็นจำนวนลบนะครับ เป็นจำนวนลบทีนี้เงื่อนไขของ absolute หรือค่าสมบูรณ์เนี่ยนะครับถ้าสิ่งที่อยู่ข้างใน ค่าสมบูรณ์นั้นเป็นจำนวนลบเนี่ยนะครับ เวลาน้องดึง absolute ออกเนี่ยน้องต้องเบิ้ลลบเข้าไปที่ก้อนนั้นอีกทีนึงนะครับก็แค่นั้นเองนะครับ อ่า เนี่ยนะครับเรื่องของเรื่องมีแค่นี้นะครับถ้าก้อนสีเหลืองเนี่ยมันเป็นจำนวนลบนะครับเวลาน้องดึงแอบสูตรออกแล้วเนี่ยน้องเบิ้ลเครื่องหมายลบ เข้าไปนะครับน้องก็ดึงค่าสมบูรณ์ออกได้นะครับเนี่ยพี่สอนแบบเบาๆแค่นี้พอนะครับทีนี้มาดูต่อนะครับตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะ บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเราทำเรื่องพวกนี้ไปทำไมนะเราทำเพื่อจะ หลักๆของน้องเนี่ยจะต้องเอาค่าสมบูรณ์ออกนะครับเมื่อวานเนี่ยพี่ได้สอนเรื่องของการแบบยกกำลังสองสองข้างแต่การยกกำลังสองสองข้างเนี่ย เป็นวิธีที่หลีกหนีความวุ่นวายในเรื่องของการแบบ งงกับเรื่องแบบเครื่องหมงเครื่องหมายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าเอาจริงแล้ว การยกกำลังสองสองข้างเนี่ยมันจะต้องเช็คว่าสองข้างเนี่ยมันเป็นบวกทั้งคู่ไหมสองข้างของอสมการเป็นบวกทั้งคู่ไหมถึงจะค่อนข้างจะปลอดภัยนะครับแต่ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งของการยกกำลังสองข้างก็คือ ยกกำลังสองแล้วก็อย่าเพิ่งกระจายนะครับน้องย้ายมาให้มันเป็นผลต่างกำลังสองแล้ว พี่ดันลบเข้าไปนะครับก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับแล้วลบตรงนี้นะครับเจอกับลบตรงนี้กลายเป็นบวกครับสี่นะครับพี่ย้ายอันนี้มาข้างนี้นะครับก็กลายเป็นลบ หก เอ็กซ์ กำลังสองนะครับมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ โอเคไหมนะครับ อ่านะครับไปดูต่อนะนะครับ ตรงนี้รวมกันนะครับก็กลายเป็นนะครับลบ แปด เอ็กซ์ กำลังสองนะครับบวกด้วยสี่นะครับมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ โอเคไหมครับนะทีนี้นะน้องจะน้องจะย้ายข้างก็ได้นะหรือจะ หลักการก็คือ น้องต้องทำให้ไอตัวที่ติดกับ x ที่มีเลขคี่กำลังสูงสุดมันเป็นบวกก็แค่นั้นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่เอาลบคูณตลอดแล้วกันนะครับ เอาลบคูณตลอดนะครับก็คืออย่างนี้นะครับตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามนะเครื่องหมายตรงนี้ก็เปลี่ยน ก็แค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ยคนหารด้วยสี่นะครับ จริงๆต้องหารทั้งสองข้างนะครับนะหารด้วยสี่ อันนี้ก็กลายเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองนะครับแล้วก็ลบด้วยหนึ่งครับน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็ทำเป็นผลต่างกำลังสองนะครับ หนึ่งก็คือหนึ่งกำลังสองนั่นเองนะครับอันนี้ใส่รูทให้มันซะรวมนะครับ นะครับก็กลายเป็นนะครับเป็นสองวงเล็บ นี้นะครับน้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ วงเล็บแรกก็เป็นหน้านะครับ หน้าลบหลังนะครับแล้วก็หน้าบวกหลังนะครับ โอเคไหม อ่ะนะครับเนี่ยอะไร น้องพิมพ์เข้าไปว่าอสมการนะน้องพิมพ์เข้าไปว่าอสมการนะครับ อสมการเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวมีเว็บไซต์มากมายเลยน้องเข้าเข้าไปศึกษาดูนะครับ ถ้าอยากจะรู้ความจริงว่าทำไมต้องขีดเส้นจำนวนนะครับพี่มองว่าเรื่องพวกนั้นมันค่อนข้างที่จะแบบ นะครับพี่ลากเลยนะ นะครับตรงนี้นะครับก็คือจะต้องเป็นอะไรล่ะนะครับเป็นหนึ่งส่วนรูทสอง ใช่ไหมนะครับกับลบหนึ่งส่วนรูทสองนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้ตรงนี้น้องก็เดี๋ยวพี่ตุ๊กตัดเป็นคลิปแล้วน้องมาถามได้แล้วกันเดี๋ยวพี่ตอบให้นะ เดี๋ยวตอบให้นะครับโอเคนะ น้อยกว่าเท่ากับนะครับน้องตอบช่วงที่มันเป็นช่วงตรงกลางเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้น พี่ก็พิมพ์ตรงนี้กันนะ อ่านะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องเห็นว่านะครับจริงแล้วที่ถูกต้องจริงแล้วเนี่ยนะครับน้องจะตอบตัวนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าเงื่อนไขของการที่เริ่มแรกที่น้องปลดแอบสูตรออกมาได้เนี่ยนะครับมันมีอยู่นะครับซึ่งน้องที่ถูกต้องจริงน้องก็ต้องบอกว่ามันเป็นจำนวนลบก็เพราะว่านะครับน้องต้องมาตั้งนี้ว่า สอง เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ยนะครับลบสี่นะครับไอ้คำว่าเป็นจำนวนลบเนี่ยคือมันน้อยกว่าศูนย์นั่นเอง อ่านะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นแบบนี้นะครับน้องก็ต้องไปหาค่าออกมานะครับพี่ก็หารด้วยด้วยสองตลอดแล้วกันนะซึ่งมันจะกลายเป็นนะครับ พี่เปลี่ยนสีแล้วกันนะ x กำลังสองนะครับลบด้วยสองและน้อยกว่าศูนย์นะครับพี่ใส่รูทตรงนี้นะครับแล้วยกกำลังสองนะครับซึ่งนะครับพี่ขอเบี่ยงมาตรงนี้แล้วกันนะ มันจะกลายเป็นนะครับ x ลบรูทสองนะครับกับ x บวกรูทสอง นะ แล้วน้อยกว่าศูนย์เนี่ยนะครับแล้วน้องก็มาขีดเส้นจำนวนอีกครั้งนะครับ อ่านะครับแล้วก็หาค่าที่ทำให้แต่ละวงเล็บเป็นศูนย์นะครับซึ่งน้องจะเห็นว่าในกระบวนการเนี่ย ไม่มีใครหลีกหนีได้หรอกแล้วน้องฝืนไม่ได้หรอกพี่บอกเลยว่านะครับทุกคนถูกลงโปรแกรมแบบนี้ไม่มีทางจะฝืนไปได้นะครับโปรแกรมมันมาแบบนี้นะครับทุกคนนะครับ แค่ว่าใครไหวตัวทันเนี่ยก็แค่นั้นเองนะครับตรงนี้เป็นลบรูทสองนะครับตรงนี้เป็นรูทสองนะครับพี่ก็ใส่นะครับรูทสองนะครับเรียบร้อยครับทีนี้นะครับนี่คือเงื่อนไขของการที่น้องปลด absolute ออกไปนะครับ โอเคไหมพอน้องปลด absolute ออกไปปุ๊บน้องก็แก้อสมการโอเคไหมแก้อสมการตรงนี้ออกมานะครับจนถึงคำตอบนี้ นั่นหมายความว่าผลรวมเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องของการดึง absolute ออกต้องใช้เงื่อนไขหนึ่งพอแก้อสมการมาได้แล้วก็ได้คำตอบอีกอันหนึ่งน้องเอาสองคำตอบนี้มา intersect กันเพื่อดู ว่าคำตอบจริงๆจะเป็นเท่าไหร่นะครับพี่ขอเขียนรวมในอันเดียวเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยนะครับน้องจะต้องเอาช่วงเมื่อกี้มานะครับ ซึ่งก็คือเป็น root สองนะครับกับลบ root สอง แล้วน้องก็ลากนะครับ อีกหนึ่งเส้นนะครับ แล้วหาช่วงที่ intersect กันนะครับนั่นคือคำตอบที่สมบูรณ์แบบนะครับและหลายคนบอกว่าถ้าทำแบบนี้แล้วก็โอ้โหมันโคตรจะสมบูรณ์เลยนะครับ โอเคไหมครับ เนี่ยครับนะน้องก็จะได้คำตอบมาว่านะครับเนี่ยนะสิ่งที่พี่ตุ๊กระบายสีเหลืองนี่แหละคือคำตอบที่แท้จริงของข้อนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันก็คือนะครับคืออะไรครับมันคือช่วงปิดนะครับของลบนะครับหนึ่งส่วนรูทสองนะครับ หนึ่งส่วนรูทสองแบบนี้นะครับก็จะตอบ คือจริงๆอันนี้มัน พี่จะเล่าให้ฟังยาวๆแบบนี้เพื่อให้น้องเห็นภาพว่าจริงๆอย่างเงี้ยมันก็คือทำมันควรจะทำส่งคุณครู ในโรงเรียนนะมันมันไม่ใช่ว่าจะมาแบบว่ามาทำข้อสอบแข่งขันอย่างนี้นะ ทุกคนเข้าใจตรงกันนะที่พยายามจะสื่อมาตลอดนะครับว่า ถ้าสภาพนี้นะครับแล้วน้องมาทำกับข้อแบบนี้นะครับน้อง ลองดูก็ได้นะครับน้องลองดูก็ได้นะครับว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยนะครับน้องใช้เวลาไปเท่าไหร่